เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัว Shader Pack นั่นเองนะครับผม อันดับแรกนะฮะ แล้วก็ทำการไปที่ Google เลย อันนี้คือผมสอนเลย อันนี้ก็แล้วก็เข้า อ่ะ พิมพ์คำว่า Sidur นะครับ หรือใครจะใช้ Seus ก็ได้นะ Seus ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าเครื่องต้องแรงจริง อ่ะ ผมให้ทั้งสองอันเลย Seus นะครับ Seus Shader นะครับ นี่ครับดาวน์โหลด Seus นี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ Seus มันตัวไหน Seus เจ้าตัวไหนมันหนึ่งนะ Seus อะ Seus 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 Shader Pack ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด หนึ่งจุดสิบหก นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะกันนะครับ นี่ Seus นะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะ วันนี้ผมจะมาสอนเจ้าตัว Shader แต่ Seus มันสวยนะ เนี่ยดูดิ ใครจะโหลดอันนี้ก็ได้ หรือใครจะโหลด Shader ก็ได้ครับ แต่ผมไม่ให้ลิงก์นะ เพื่อความสบายใจ สบายใจตรงไหนนะ อ่ะ กดไลค์ครับผม จากนั้นก็รอครับ อ่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็กด skip เลย จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดมาเลยครับ ด้านเจ้าตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ครับ ให้เราไปโหลด Optifine มา Optifine Optifine อันนี้ผมจะให้พิมพ์ตามดีกว่า ไม่อยากให้ลิงก์ อ่ะ กดดาวน์โหลดไปเลย หรือใครจะกดตรงนี้ก็ได้นะ เสียเวลากดตรงนี้เลย นะแล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็ต้องรออีกโอเค กด skip ครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็น อ่า หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมให้ดูนะ นี่หน้าตาของมันก็จะเป็น Optifine อย่างนี้ แล้วก็กดติ๊ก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  กด install ไปก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราปิดเจ้าตัว Minecraft Launcher ให้เราทำการเข้า Minecraft Launcher อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ มันจะมีขึ้นนะครับ มันจะมีขึ้นนะฮะ ก็ไม่ใช่ดิ เมื่อเราโหลดมาเสร็จแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมทำให้เป็นตัวอย่าง อ่ะ เราก็ลากมาที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน แล้วเรากด search หรือว่ากด Windows บวกกลุ่ม R นะครับ ผม ตอนนี้ผมเล่นแล้วกัน พิมพ์ว่า app Data นี่ครับ ตามนี้เลยนะฮะ กด Enter Minecraft Shader Pack นะครับ แล้วก็เอาตัวตัวนี้ลงไปเลย แต่ว่าผมลงแล้วนี่นั่น จากนั้นให้เรากดเปิด Minecraft ขึ้นมากดไปที่ Optifine นะครับ แต่ว่าผมจะเล่น Forge นะครับ รอ รอ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Option Windows Resource Pack Shader นะครับสำหรับใครที่ไม่ลง Optifine ก็จะไม่ขึ้นหน้านี้กด Shader เนี่ยตอนแรกจะเป็น Off ไว้เราติ๊กตรง Light หรือว่า Medium ก็ได้ หรือว่า Extreme ใครโหลดอะไรมาก็อันนั้นแหละ ลองกดเล่นดู คือผมคิดว่า Light มันก็แบบ ไม่แหลกแล้วมันก็แบบดีด้วย Extreme คอมผมก็ไม่แหลกไม่ได้อวด ตรงนี้อาทิตย์คลิปจะแหลกหรอ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูลาวากัน ก็ ขอหมดเลย ถามว่าไม่มีของอะไรขุดไปทางไหนเลยบอกเลยว่าของตกอ่าอ่าโดน creeper เดี๋ยวพาจะพาไปดู นี่ สวยมาก อ๋อเอออืมของตกตรงนี้ แต่มันตกลาวาไปแล้ว โอ้โอ้อ้าโอ้อีกแล้ว โอ้มันมาจะเอ๋อ่านี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องตกใจ อันนี้คือ อันนี้ก็คือบ้านของตัวของลูกหมูขึ้นมา อันนี้ก็ไปขโมยมาจากหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวประตูดินนะครับ ที่เราจะไปได้นะครับ